โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะทุกคน เอาวันนี้มาอยู่ที่หน้าเกมนะคะ เกมที่เราเล่นค่อนข้างบ่อยนะSuper Lucky Elephant นะทุกคนอ่ะ ก่อนรับชมรีวิวนะทุกคนเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ เราไม่แนะนำให้เข้าชมนะคะมาวันนี้มาเล่น Lucky Elephant กับงบหลักร้อยนะทุกคน500 บาทเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้มา 500 กับเบส16 นะคะ ช่วงนี้เกมที่เราเล่นบ่อยก็จะมีเป็นโรม่าเลกาซี่แล้วก็เกมSuper Lucky Elephant นะทุกคน โอ้ยังไม่เข้าสักดอกเลยนะทุกคน มายังไง เอเปลี่ยนเป็น Y นะทุกคน ช่วงนี้เกมค่อนข้างเหนียวนะทุกคน ตายแล้วเหลือ 200 เอมาจ้า 64 บาท เปลี่ยนเป็น Y กลับมา 300 คืนได้ละตกใจหมดเลยนะทุกคน โอ้โห ขนาดเล่นเบ็ดน้อยนะ หันมาอีกที อ้าว เงินหมด เหลือ 300 นะทุกคน โอ้โห ลืมไปมางบ 500 นะวันนี้ตกใจนะทุกคน โอ้โห ยกเซตเป็นยังไงเรา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คือมันก็แตกทุกคนแต่มันไม่ค่อยไหลนะ บอกเลยว่าลุ้นโชคช่วย scatter อย่างเดียวนะ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะทุกคน ยังไงต่อดีคะ มา bet น้อยไม่ชอบเราก็จัด 20 เลยค่ะ เออเหอะเจลงแถว2ไม่เข้านะ เบส20นะ กับเงิน200นะทุกคน โอ้ มีใครกล้าทำแบบนี้ <laughs> อย่าหาทำนะทุกคน ตายแล้วทุกคน เราต้องตายแน่ๆนะวันนี้ เหลือ100เดียวแล้วจ้า อุ้ย ถ้าโชคเข้าข้างนะ เราจะเข้า scatter ทุกคน แต่ถ้าไม่เข้า scatter นะ บอกเลยว่างานนี้ตายนะ เหลือ40สุดท้ายค่ะ เอามาได้อีก40 เอามา80เฉย เปลี่ยนเป็นวาย เข้าพระพิฆเนศ โอ้โห ทุกคนไม่อยากจะพูดเลยนะ เหลือ40บาทนะเข้าพระพิฆเนศกับกษัตริย์นะทุกคน โอ้โห ขึ้นมา500นะ กลับมาเท่าทุนนะทุกคน โคตรจะสุด โคตรจะสุด
Oh no!
ลุ้น scatter เท่านั้นนะ จงเข้านะทุกคน จงเข้านะ ขอนะ ขอเข้า scatter เถอะ เฮ้ยอะ โอ้โหย หวาดเสียว อะไรครับเนี่ย มาลุ้นตัวนี้ก็ได้นะทุกคน มิสนี่บ็อกนะ เฮ้ย scatter ต้องมานะ ตอนนี้เราเล่น bet 20นะทุกคน โอ้โห คิว ไม่ธรรมดานะ ตัวภาษาอังกฤษก็จ่ายแพงเหมือนกันนะทุกคน เราบอกเลย เฮ้ย ตัวภาษาอังกฤษได้160นะเมื่อกี้ เกมนี้อัตราจ่ายเขาค่อนข้างแพงนะทุกคน แล้วก็เขาจะมีตัวคูณนะ แต่วันนี้รู้สึกว่าน้องไม่ค่อยน่ารักนะทุกคน ยังไงครับเนี่ย มามาไปไปนะ อาการแบบ ก็หลับไปเลยนะ <laughs> ก็หลับไปเลยนะคะ แม่เจ้า กลับมาจุดเดิมนะทุกคน อ่ะ จุดที่เหลือตังค์อยู่300นะ ถ้าวันนี้ไม่แตกก็อย่าว่ากันนะทุกคน แม่เจ้า มันมาแล้ว โอเค นึกว่าวันนี้จะไม่รอดนะทุกคน โอ้โห 12 หมุนนะ จำได้ว่ารอบก่อนเราเข้าเบส14นะทุกคนมันก็แตกหนักนะ รอบนี้เข้าเบส20อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแตกหนักเท่าเบส14หรือเปล่านะ อาฮะสภาพ พุทโธพุทธังกระมังนะ พระส่งเข้าไป300นะทุกคนโอเค อะไรก็ได้คิวมาอะไรก็ได้ เจลง เจลงเถอะ โอเค เจลงนะทุกคน อะไรจะเกิดขึ้น พระพิฆเนศ พระพิฆเนศ ไอ้ยา เราลุ้นพระพิฆเนศเท่านั้นนะตอนนี้นะ แถว2หัวใจจะวาย แถว2หัวใจจะวายทุกคน โอมจงลง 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 โอ้โห ไม่ลงนะ โอมจงลงไม่ลงนะทุกคน อ่ะ โอ้โห 5หมุนสุดท้าย 5หมุนสุดท้าย 3หมุนสุดท้าย สวย ตอนนี้เงินสะสม700นะทุกคนขอสัก1,000พอเลยนะ ยา ฟรีในฟรี ไม่นะ ไม่ได้นะ พระสงฆ์องค์เจ้า ไหล โอ้โห จบที่ 962 ไม่ถึงพันนะทุกคน แต่ก็โชคดีมากนะ โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดนะสำหรับวันนี้นะ ตอนแรกมานี่คือดูดกัน ดูดรู้เรื่องเลยนะ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่เข้าฟรีเกมนี่ตายทันทีนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะเกมSuper Lucky Elephant นะกับงบ 500 ได้กำไรไป 700 บาทนะทุกคนแตกไป 1,200 นะ ใครสนใจอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์เล่นอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า